อันนี้ของใครอ่ะของพี่เหรอฮะอ๋อ พระพี่แต่ละองค์นี่ มัวเหลือเกินมองไม่เห็นพระเลย องค์นี้ตั้งไว้กี่บาทครับ
ตกทอดมาครับ ของเพื่อนพ่ออะไรเนี่ยครับ
ของเพื่อนพ่อ ของเพื่อนพ่อและพี่มาปล่อยได้เหรอ
เขาให้มาเขาให้พ่อผมมา
อ๋อเพื่อนพ่อให้พ่อพี่มา แล้วพี่ก็เลยเอามาปล่อยวันนี้ องค์นี้ต้องแกะดู ถ้าแท้ผมเช่า50,000ทั้งกรอบ แต่มีข้อแม้ว่าต้องห้ามหัก แต่ตอนนี้เจลองให้กล้องหนู มองไม่เห็นพระมันมีแต่ฝุ่น เห็นไหม ตอนนี้เหมือนท่านอยู่ในหมอกอยู่ นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับเห็นไหมท่านอยู่ในฝุ่น แต่มองอย่างนี้ก็ยังพอเห็นนะมองผ่านจอนี่ยังพอเห็นนะ
พอเห็นแบบ
แต่พอมองใกล้ๆมามองไม่ค่อยเห็นเลยวะ แต่มีโอกาสหักนะ คราวนี้มีโอกาสหักนะ หมายถึงว่าเขามีอาจจะมีโล โอ้ยผมว่าหักว่ะ นะผมเอาผ้าเปียกเช็ดจอแป๊บนึงนะ องค์นี้มีโอกาสหักอยู่แล้วนะ โอ้โหมอง ยิ่งส่องยิ่งมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็น
แกะได้ครับถึง
นะงั้นพี่มานั่งตรงนี้อ่ะเจเอาถ่ายอันนี้อีกอันนึง เดี๋ยวเราจะเนี้ยโอ้โห อันนี้ผมเช่า50,000ถ้าแกะมาแล้วแท้แล้วไม่หักทุกอย่างสมบูรณ์ผมเช่า50,000นะ
ครับผม
ส่วนตรงนี้ล้าวทั้งองค์ นี่องค์นี้เหมือนจะแตกแล้วนะ ล้าววิ่งหมดเลย สวัสดีครับเดี๋ยวเราให้ดูองค์นี้ องค์นี้เป็นหลวงปู่ภูนะครับวัดอินทร์ นะแต่ตอนนี้ตกลงกับเจ้าของนะไว้ที่50,000รวมกรอบนะแต่พระเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ที่สำคัญคือห้ามหัก แต่ตอนนี้มอง เหมือนเขาคงว่าเหมือนจะหักนะเดี๋ยวลองแงะดูก่อนเอามีดเลยดิ ใส่ดูมีดหน่อยโอเคเอาครีมด้วย เดี๋ยวเราแงะดูองค์นี้ครับ เพราะตอนนี้มันด้านหลังมองไม่เห็น นะครับแต่มันทองเขาอ้าหมดละ โอเคครับ ถ้าไม่หักนี่พี่โชคดีนะ ถ้าไม่หักนะ แต่ผมก็ไม่อยากให้หักนะถ้าหักไม่ได้ตังค์ ที่สำคัญต้องแท้นะ <laughs> ตอนนี้มันก็คุยไปคุยมา กลายเป็นพระเก๊แต่ไม่หัก ด้านหลังไม่มีรอยนะ เอ๊ะ หรือจะมีรอยข้างล่างมันมัวเหลือเกิน เอาเว้ยเอาเว้ย หักข้างล่าง
อืมใช่ครับ
<laughs> นึกว่าหักกลางนี่หักข้างล่างแล้ว นี่ หักข้างล่างแล้ว
ผมรุ้นว่าแท้หรือไม่แท้มากกว่าด้วยครับ
อ๋อลุ้นว่าแท้เดี๋ยวแล้วตอนนี้ก็หักข้างล่างแล้ว เดี๋ยวดูตอนนี้เห็นหักข้างล่างแล้ว โอ้โห ตอนแรกมองเหมือนหักกลางนะนี่ได้หักข้างล่างเอาไงแกะนะ
แค่เลยครับ
แกะนะแต่นี้พอหักไปนี่คือคนละเรื่องแล้วนะพี่
ครับ เข้าใจครับ เพราะ
ตอนนี้ลุ้นให้แท้นะ
คือตอนมาลุ้นว่าแท้หรือไม่แท้เพราะ
อันนี้อย่างเงี้ยถ้าดูว่าแท้ 25,000 นะรวมกรอบโอเคนะ เพราะว่าพระขายได้หลักพันอะ ไอ้ขอครีมฉีกดีกว่าครีมตัดดีกว่าผมฉีกทองนะไม่งั้นเดี๋ยวจะหักไปหลายชิ้นมากกว่านี้ โอ้โหเน่าหมดเลยว่ะ ดูดิ
ใช่ครับก็ พยายามลองใส่อาบน้ำด้วย
เน่าหมดเลยอะ ตอนแรกผมนึกว่าหักกลางฮะ แผลหรือเปล่าเนี่ย ผมขอผ้าเปียกซับขี้ฝุ่นนิดนึงขี้เหงื่อผมกลัวหายใจเข้าไป ขี้เหงื่อมันกัดผ้าพังหมดเลยเด้ กระเพาะหมดเลย ไม่แท้ด้วยเนี่ย ผมขอขูดนี้หน่อยนะ
มีโอกาสแท้ไหมครับ
ไม่อาจจะไม่แท้แล้วครับ
ครับ
เพราะข้างมันผิดแบบ
เพราะว่า
ไม่เป็นไรทองยังขายได้พี่ ผมอยากให้พระแท้มากกว่าทองแท้ไอ้แต่ทองแท้เอาทองตอนนี้ต้องทองแท้แล้วทองมันแพงกว่าพระ แต่ตอนนี้ผมดูว่าไม่น่าจะแท้สิ คือรุ่นนี้ต้องขอบมันจะเป็นสองชั้น เพราะถ้าเกิดขอบชั้นเดียวเรียบร้อย อย่างนี้พระไม่ได้ทองขายได้ ตรงนี้แกะจะแตกแน่
เนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ย
องนี้นี่ล้าวหมดเลยอะ องค์นี้เท่าไหร่อะพี่อะ
แล้วแต่คุณบอยฟันธงให้เลยครับ
ฟันธงเลยเหรอ
ผม ดูไม่เป็น
ไอ้โป้งสวัสดีน้อง แต่ผมรวมให้3 องค์ดีกว่า อันนี้ยังมีทองอยู่ใน
สามเหลี่ยมนี่ที่มาเดียวกับองค์นี้ผมคาดว่าไม่น่า
อันไหนฮะ
นี่มาพร้อมกับองค์นี้
อันนี้แท้แต่ไม่รู้วัดไหน
นะครับ
แท้แต่ไม่รู้วัดไหน
คือผมไม่คิดว่าคนจะให้ของแท้มาไง
ไม่คิดว่าคนจะให้ของแท้ไม่เป็นไรมันมีทองยังขายได้
พอเขานี้มาเลี่ยมเอง
พอทองพี่มาเรียมเอง
ครับของคุณพ่อเลี่ยมเองได้พาไปเฉย
อ้าว ตอนนี้แกะแล้วแตกแน่ อ่ะตรงนี้นะพี่ผมเช่าพี่ 35,000 รวมอันนี้ นี่ 35,000 พระองค์นี้ไม่เอาแต่องค์เนี้ย โอ้ พระแท้แต่มันมีพระแท้แต่ไม่เล่นกันแต่มีกรอบขายได้
อ๋อครับ
นะอันนี้ นี่ 35,000ก่อน
ครับ
อ่ะผมเช่าพี่ 9,000 ก็ได้อ่ะอันกรอบ
ขอบคุณมากครับ
เป็น 44,000อ่ะให้พี่เป็น 45,000อ่ะให้พี่ 45,000อันนี้พระคืนก่อน อันนี้คืนก่อนอันนี้ไม่แท้ เป็น 45,000 เนาะ โอเค